นเงี้ยคันที่สองมันก็ไม่ยอมแซง
ใช่ อ่าสองข้างทางเป็นไงบ้างครับผู้การตอนนี้
โอ้ดีมากเลยครับ อากาศเย็นเย็นสบาย
โอ้โหแล้วข้างฝนแรงเหมือนฝนจะตกนะครับข้างบน
เออ
แล้วก็สองข้างทางนี้ครึ้มตลอดระยะทางแล้วคนข้างหน้าก็ไม่ยอมไม่ยอมขับ
ไม่เร่งแล้ว
ไม่เร่งนั่นฝีเท้าเลยครับเรา
เขาสงสัยกินชาเย็นอยู่ครับ <laughs> คันหน้า
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ข้างหลังกินกาแฟร้อนก็เยอะ
ครับ เรามานี่เหนื่อยเรามาออกบ้านตั้งแต่เช้าแล้วก็พอได้รับ โอโซนแบบนี้เป็นไงมั่งครับผู้การ
โอ้โห หายเหนื่อยหายเพลียนะฮะ
ครับ
เออ
ก็ขอให้ภารกิจวันนี้เราสำเร็จเนาะ
ได้สำเร็จสำเร็จครับ ทำไม รถเก๋งทำไมทำอย่างนี้กับจักรยานนะฮะไปหยุดทำไมเออตีเบี่ยงหน่อยเออไปหยุด
เออก็ค่อยมาก็ได้ตีไฟไว้
เออ
เวลาช่วงเวลาระยะไหนที่มันสุ่มเสี่ยงก็ตีไฟป่าหมากไว้เนาะ
ใช่ใช่
จะได้ว่าเออ
เออนี่ทีมเวสป้าไปแล้วทีมเวสป้า
อ่า นี่คือเรามาขึ้นเขาน่าจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้แล้วฮะ ตอนนี้ก็ เอ่อรถน้อยครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่เจ็ด วันเสาร์ที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นประวัติศาสตร์ของเพื่อนรักทั้งคู่ที่เป็นครั้งแรกที่ขึ้นเขาใหญ่ฝั่งปราจีน นะครับ ก็ก็เรามาพา ครอบครัวพา เพื่อนๆมาชมนกชมไม้มาชม
บรรยากาศธรรมชาติ
ธรรมชาติวันนี้ธรรมธรรมธรรมชาตินะครับ แล้วก็ขอฝาก ช่องใหญ่ของเราด้วยนะครับ เราจะเปิดช่องใหญ่เร็วๆนี้นะครับ ด้วย อ่าอ่า
ช่องสองทางสองทางนะ
อ่า อ่า เราเราจะเป็น เป็นการท่องเที่ยวการ เชิงอนุรักษ์ทางประเพณีวัฒนธรรมประเพณีของชุมชนนะครับก็คงจะเร็วๆนี้รอดูความพร้อมอยู่ครับ ก็
ตีแซงออกไม่ได้นะว่า
ก็ฝาก เพื่อนๆที่รักที่ได้ชมในช่องใหญ่นี้นะครับ